สตาร์ทแล้วครับ คันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับลูกค้าเข้ามาติดตั้งจาก projector เดิมโรงงานนะครับเป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ พร้อม double วงแหวน BM Style นะครับบลักวิสตา45 วัตต์ daylight นะครับ เป็น New Daylight นะครับ New Audi Style นะครับเชิญนิ่งนะครับขอทางครับ สวยงามนะครับ projector ทุกตัวจากทางร้านนะครับเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับไม่ต่ำครับ สูงครับ แสงหน้ารถนะครับ ชัดเจนนะครับสูงครับปล่อยครับ ผ่านตัวรถนะครับสูงครับ โอเคสนใจงานดีๆเนียนนะครับติดต่อเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับเน้นย้ำนะครับผมช่างบอยเจ้าของร้านลงมือทำเอง ทุกขั้นตอนนะครับ โอ้ยครับผมครับ